คุยกันหลังอ่านกับมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดโดยที่มังงะในตอนนี้มีชื่อตอนว่าท้องฟ้าเหนือนครหลวง โดยที่ประเด็นที่น่าสนใจในตอนนี้ก็จะไม่ได้มีมากมายนะฮะเพราะว่าในตอนแรกที่เปิดมาเนี่ยมันก็จะเป็นการย้อนเรื่องราวของโมโมโนสุเกะที่มันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมนอกจากจะทำให้โมโมโนสุเกะเนี่ยมีแรงใจฮึดขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขากลับมาตั้งมั่นกับการสร้างแม่เพลิงเพื่อแม่ก่อนนั้นหล่นอีกครั้ง และหลังจากนั้นประเด็นที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องราวของลูฟี่ที่เขานั้นใช้ร่างเกียร์ห้าจับสายฟ้าและก็ปาสายไคโดนะฮะโดยที่จากตอนที่แล้วคนอ่านอย่างเราเนี่ยก็ลุ้นกันนะว่าสายฟ้าของลูฟี่เนี่ยมันจะสามารถสร้างความเสียหายกับไคโดได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าในตอนล่าสุดก็กลับกลายเป็นว่าไคโดเนี่ยก็ดันหลบสายฟ้าของลูฟี่ได้ง่ายดายซะงั้น แต่ว่าในตอนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่านอกจากในตอนที่แล้วที่ลูฟี่ได้จับสายฟ้าเนี่ยในตอนล่าสุดลูฟี่นี่ก็ได้จับสายฟ้าอีกครั้งและเขานั้นก็ได้เหวี่ยงตัวเองกลับมาจนทำให้สายฟ้านั้นมันยืดออกและก็ดีดตัวลูฟี่กลับมาซึ่งเราก็จะเห็นนะว่าสายฟ้าที่ลูฟี่นั้นจับก็น่าจะถูกความสามารถของลูฟี่นะฮะเปลี่ยนให้มันมีลักษณะที่เหมือนยางแล้วก็ยืดออกเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะว่าลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยนอกจากพื้นดินที่กลายเป็นยางร่างกายของไคโดที่ยืดเหมือนยางแล้วก็ในตอนล่าสุดก็จะมีสายฟ้าที่ยืดเหมือนยางที่ลูฟี่นะฮะได้เปลี่ยนมันให้มีลักษณะที่เหมือนกับยางอีกด้วย มันก็เลยน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่ลูฟี่นั้นสามารถเปลี่ยนมันนะฮะให้มีลักษณะที่เหมือนกับยางได้บ้าง แล้วก็ประเด็นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคำพูดของไคโดที่บอกนะว่าพลังพิเศษซึ่งน่าจะหมายถึงผลปีศาจเนี่ยไม่มีทางพิชิตโลกหรือว่าครองโลกได้ ดูอย่างโรเจอร์ที่ไม่ได้มีพลังผลปีศาจมีแค่เพียงฮาคิเขานั้นก็สามารถอยู่เหนือทุกสิ่งได้ มันก็เลยกลายเป็นคำพูดที่จู่ๆไคโดนั้นก็พูดขึ้นมานะว่าฮาคิเนี่ยมันคือสิ่งที่อยู่เหนือทุกอย่าง มันก็เลยกลายเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมานะว่าหลังจากนี้ฮาคิมันจะยังมีพลังอะไรที่ซ่อนเอาไว้หรือไม่ แต่ว่าคำพูดของไคโดในตอนนี้มันก็จะฟังดูแปลกๆนะฮะเพราะว่าคนที่พูดเรื่องฮาคิอย่างไคโดเนี่ยเขานั้นก็เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจแถมยังเป็นคนสั่งให้เหล่าลูกน้องเนี่ยกินผลสมายที่เป็นผลปีศาจเทียมที่สร้างขึ้นมาอีกด้วย แล้วก็ประเด็นต่อมาในตอนนี้ก็จะเป็นเหล่าซามูไรนะฮะที่พวกเขาเนี่ยก็พร้อมใจกันยอมตายเพื่อให้ลูฟี่เนี่ยสามารถต่อสู้ได้เต็มที่และเอาชนะไคโด ซึ่งในระหว่างที่เหล่าซามูไรและก็เหล่านินจานั้นยอมพลีชีพเนี่ยในตอนนั้นก็จะมีอุซปที่กำลังวิ่งหนีแล้วก็บอกนะว่าใครจะยอมตายก็ยอมไปแต่ว่าเขานั้นจะต้องมีชีวิตรอด ซึ่งก็เรียกได้ว่าในตอนนี้ก็จะเป็นฉากฮานะฮะที่แทรกเข้ามาของกอดอุซปนะว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมตาย และก็ในฉากต่อมานั้นก็จะเป็นฉากที่ผิดคาดพอสมควรนะฮะเพราะว่าจากเนื้อหาก่อนหน้านี้ที่โชกุนโอโรจิกำลังถูกไฟคลอกตายและในตอนนั้นเขานั้นก็ถูกทิ่มด้วยตะปูหินไคโลก็เลยทำให้เขานั้นไม่สามารถขยับตัวและก็ไม่สามารถกลายร่างเป็นยามาโตโนะโอโรจิ ซึ่งในตอนนั้นคนอ่านหลายๆคนก็คงจะคิดกันนะว่านี่คงจะเป็นการตายของโอโรจิของจริงแล้วนะฮะ แต่ว่าในตอนล่าสุดก็ไม่รู้เหตุผลอะไรเหมือนกันเพราะว่าจู่ๆตะปูหินไคโลเนี่ยก็กลับหลุดออกมาแล้วโอโรจิหน้ากายร่างแล้วก็กำลังจะพาฮิโยรินั้นตายไปด้วยกันมันก็เลยทำให้โอโรจิเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่ตายยากแล้วก็ไม่ยอมตายจริงๆสักทีนะฮะ และก็ประเด็นสุดท้ายนี้อย่างที่รู้กันดีนะว่าลูฟี่เนี่ยยอมถูกไคโดนั้นโจมตีเพื่อจะได้จับไคโดเอาไว้นะฮะเพื่อจะใช้หมัดยางยืดขนาดยักษ์ที่มีขนาดเท่าเกาะโดยที่หมัดนั้นของลูฟี่นั้นมีสายฟ้าและก็สายฟ้าสีดำของฮาคิราชันและก็เคลือบหมัดเอาไว้ด้วยฮาคิและที่สำคัญที่สุดนั่นคือลูฟี่เนี่ยก็ได้ประกาศออกมาชัดเจนนะว่าเขาจะจบการต่อสู้ด้วยหมัดนี้ก็เลยทำให้เรื่องราวตอนนี้เนี่ยแยกเป็นสองประเด็นนั่นคือประเด็นแรกนั่นคือลูฟี่จะสามารถใช้หมัดนี้ในการจัดการไคโดได้หรือไม่เพราะว่าในตอนนี้ลูฟี่ได้จับตัวไคโดไว้แล้วนะฮะและด้วยความใหญ่ของหมัดของลูฟี่เนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสต่อยโดนไคโดสูงมากแต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าด้วยหมัดนี้ของลูฟี่เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถเอาชนะไคโดได้จริงหรือเปล่า ส่วนประเด็นที่สองนั่นคือลูฟี่นั้นฝากให้โมโมโนสุเกะย้ายเกาะโอนิชิมะนั้นหลบไปซึ่งจนถึงตอนนี้โมโมเนี่ยก็ยังไม่สามารถเรียกเมื่อเพลิงออกมาได้นะฮะมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะว่าโมโมเนี่ยจนแล้วจนรอดเขานั้นจะสามารถเรียกเมื่อเพลิงออกมาได้หรือเปล่า และเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้เพราะฉะนั้นเรื่องราวประเด็นในมังงะวันพีซในตอนนี้เนี่ยมันก็เลยจะไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากเรื่องราวของโมโมโนสุเกะแล้วก็การต่อสู้ของลูฟี่และไคโดนั่นเองนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ